สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training การเรียนรู้การสร้างเกม 2 มิติด้วยการใช้งานโปรแกรม Unity สำหรับขั้นตอนนี้ครับเราก็จะมาทำการศึกษาในเรื่องของ Score นะครับและการแสดงในส่วนของ High Score ต่อนะครับภายใน Scene underscore begin ซึ่งเราก็จะทำการเรียนรู้นะครับ method ที่เหลือก็คือ md5 sum นะครับ method md5 sum นะครับก็จะเป็น method ที่ใช้ในการเข้ารหัสนะครับ md5 นะครับรูปแบบการเข้ารหัสนะครับในเรื่องของการเข้ารหัสทางคอมพิวเตอร์นะครับ md5 sum ก็คือการเข้ารหัส md5 นั่นเองที่รหัส md5 ก็จะเป็นรหัสที่ใช้สำหรับการรักษาความปลอดภัยนะครับต้องมีการถอดรหัสก่อนที่จะได้ผลลัพธ์ข้อมูลออกมานั่นเองนะครับ md5 sum นะครับเริ่มต้นก็จะมีการส่งค่าเข้ามาสู่ตัวพารามิเตอร์นะครับรับส่งค่าผ่านทางตัวแปรที่ชื่อว่า string s ตัวนี้นะครับ string s นะครับบวกเท่ากับ game object find นะครับ xxmd5.transform.getChild นะครับเริ่มต้นก็คือการค้นหาหรือว่าการไฟล์นะครับในส่วนของการ get child ที่เป็น xxmd5 นะครับที่อยู่ภายในโปรเจกต์นั่นเองต่อจากนั้นครับในการเข้ารหัสแบบ MD5 นะครับเราก็จะทำการเข้ารหัสให้กับตัวแปร h นะครับโดยที่จะใช้ในส่วนของ system.security.cryptography.md5.create เพื่อเป็นการสร้างรหัส MD5 นะครับเก็บไว้ในตัวแปร h ตัวนี้นะครับต่อจากนั้นครับสร้างตัวแปร array ขึ้นมานะครับ byte data นะครับหรือว่าข้อมูลมีค่าเท่ากับตัวแปร h ซึ่งเป็นตัวแปรที่เป็น system.security.cryptography md5 นะครับ .computer hash นะครับวงเล็บ system.text encode นะครับเพื่อที่จะทำการเข้ารหัสนั่นเองนะครับให้กับตัวแปร h จากนั้นครับก็จะมีการสร้าง string นะครับโดยการใช้ system.text.stringbuilder นะครับสร้าง string ที่ชื่อว่า sb มีค่าเท่ากับ new system.text.stringbuilder นะครับตัวแปร sb ก็จะเป็นตัวแปรที่เป็นลักษณะของ string นะครับใช้การวนรอบก็คือ for นะครับ for i เท่ากับ0นะครับโดยที่ i น้อยกว่า data length นะครับ i บวกบวกนะครับ sb นะครับก็คือ string builder append นะครับเขียนข้อมูลลงไปในตัว sb นั่นเองนะครับแล้วก็ทำการ return นะครับ sb ออกมาเป็น method toString นะครับ return sb.toString ต่อมาครับก็จะเป็น method ของการ save นะครับก็คือ method save value นะครับหรือว่า save val โดยที่ภายใน method นะครับก็คือ public void save val นะครับก็จะทำการ pass parameter val นะครับ method ครับก็มีการสร้าง string ที่ชื่อว่า tmpv นะครับมีค่าเท่ากับ md5 sum นะครับ value toString ต่อนั้นครับ player prefab set string นะครับเล็บนะครับ score underscore hash นะครับ tmpv นะครับก็คือ score ของผู้เล่นปรากฏเมื่อผู้เล่นทำการเล่นเกมนะครับ prefab set integer นะครับ score value นั่นเองนะครับก็คือเป็น score ของผู้เล่นที่ทำการเล่นในขณะนั้นนะครับของการ save value นะครับ ต่อจากนั้นก็จะมี method dec นะครับอีกหนึ่งตัวนะครับ โดยที่จะทำการรับส่งค่าของ value นะครับ method dec ครับก็จะเริ่มต้นด้วยการนะครับสร้างตัวแปรที่เป็น integer tmpv มีค่าเท่ากับ0นะครับถ้า value เป็นค่าว่างนะครับ ก็จะทำการเรียก method save value นะครับแล้วก็ใส่ในส่วนของ tmpv มีค่าเท่ากับ0นั่นเองนะครับกรณีที่ไม่มีค่าว่างนะครับ ก็คือมีในส่วนของคะแนนนะครับ ก็จะใช้ในส่วนของการ value equal md5 sum player prefab get integer score to string นะครับ เพื่อที่จะเอาในส่วนของสกอร์สูงสุดด้วยนะครับ และทำการนับคะแนนเพิ่มเติมในสกอร์สูงสุดด้วยนั่นเองนะครับ tmpv มีค่าเท่ากับ player prefab get integer score นะครับ การ save value นะครับ return tmpv ตอนนั้นครับก็จะเป็น method ของการ get high score from db นะครับ private integer get high score from db นะครับ return ค่า dec นะครับวงเล็บ player get string score hash นะครับ method ตัวสุดท้ายก็คือการ send to high score นะครับ โดยที่ method send to high score ครับ ก็จะมีเงื่อนไขบอกว่าถ้า score มากกว่า best score แล้วก็จะทำการ save ค่าของ score ลงไปนั่นเอง นี่คือ method ที่ประกอบทั้งหมดนะครับ ภายใน scorehandle.cs นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปดูสคริปต์ของ scorehandle.cs ใน scene 10 ครับ ขอบคุณครับ